ไปก็ได้
เออได้
อะไรวะไม่โดนเธอ
ไอ้หลำมึงน่ากลัวมากเลยไอ้หล
อะไรนะครับ
นั่นลำไปทำอะไรวะ กูว่าลำเงียบจังวะ
ไอ้ลำแต่งหญิงไอ้เหี้ยไอ้ลำแต่งหญิงไอ้เหี้ย
ไหนอะอยู่ไหนอะล
โอเคครับ
โคตรฉีกไอ้
นี่คืออะไรวะหือเที่ยมีคนมาตุกดิกตุกดิกกันแถวนี้ปะเนี่ย
ำสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อืมสไลด์ชนมีด
เดี๋ยวแน่
ไปนะฮะ
ผมว่ามันแบบบ้านเพื่อนมันแบบส่งอันนี้ไปว่ะเอาไปนึง
แล้วทำไมทำไมฉันคว้าอาวุธมาทำไมเนี่ย
บ้านน้ำตก
โอ้โหคือคือถ้ามานี่ต้องต้องต้องปิดเสียงอันนี้นะ
อุ้ย
ปิดเสียงอะไรวะ
อุ้ยมีคนเสร็จกูละ เอ๊ะ
ไหนวะไอเธออยู่ไหนเธอ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวผมกำลังแบบอุ๊ย อ๋อ โทษโทษทีครับตกใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮารุคืออะไรอะ ฮารุคือ
ว่าไง
สวัสดีครับ
ห
ตายูตายตายเอาเฮ้ยไม่ทันวะ
อ่ะ
อุ้ย
ตายก่อนไม่ทัน
อันนี้อันนี้มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย โอเคครับเรียกเขามากับแฟนเรียกกูมาดีก่อน
ไม่ผมผมลงผมลงเออ
ไหนไอเธอพี่ไปดูเองดิพี่ไปดูเองหน่อยดิเธอ
มากับแฟนเข้ามาข้างหลัง ไปละไอ้เหี้ยรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหนอะเธอเธอเองคนไหน
อะไรนะ
อยู่ไหน
ว้าว้าไปเรื่อยเลยอ่ะว้าแบบเช็คของอ่ะเช็คของเนี่ย
วะเป็นไงวะ พี่ไปด้วยดิพี่ไปด้วยพี่อยากดู
เจ็ด สาขาเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนหาที่มันเดือดเดือดก่อน
อืม
ที่อะไรวะ อ๋อเข้าไปนี่กันสวนสนุกใช่
เอาสนุกเหรอโอเคโอเค
อ่าอยู่กันเต็มเลย
เออเราชอบเผือกเรื่องเรื่องของชาวบ้านเนี่ยโอ้ยโอ้
อุ้ย
โห
มันสอง
วี โอ้ยมันมันไม่มีนี่เลยอ่ะไม่แบบ
อุยโทษเมื่อ
สาวโสดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ไปดิ
ที่ตายยาก
เธอ
บังกะโลบังกะโลขอไปดูบังกะโล
มึงจะว่าไปไหนนักหนาวะ
โอ้ย สวัสดีครับ
เกมหรือเปล่าครับ
คัมภีร์เปลี่ยนร่างอ่ะ
คืออะไรคัมภีร์เปลี่ยนร่าง
หนึ่งพันบาทอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นพวกพวกแมวพวกสัตว์พวกเด็กพวกหมูกาไก่
ไม่ไม่กับผม สวัสดีครับ
ใช่
แล้วรำอยู่ไหนวะรำรำอยู่ปะเนี่ยรำ
ไอเรียวแน่เลยไอยูเซียมแน่เลยพูดผิด
รำ
แก้มข้นแดงเลยแต่งเป็นปะเนี่ย
ถามชื่อได้ไหมครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ลินดาครับอ๋อผมชื่อเอเรียลครับ
อะไรอะสตอมันไหนอะจะตามไปส่องเนี่ย
ครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณคุณลินดามามามาคนเดียวเหรอครับ
ไหนวะอ่ะ
อ๋อมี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 ลุงแล้วแล้วแล้วมีมีแฟนยังครับ ว้ามีแฟนซะด้วย
เด็กรังสิตไอซีไม่ยุ่งมุ่งแต่โอซี
อ๋อ คุณคุณคุณลิคุณลินดาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ้ยเขาไม่ตายได้ไงวะ
เอาละค่ะตอนนี้เรากำลังเจาะ
จะจีบกันเท่ากันเลยครับ เออเอาคิดว่าผมอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โอ้โอ้ไอ้ไอ้หนุ่มอย่าบังอย่าบัง
ยี่สิบก็ได้ครับยี่สิบก็ได้
เด็กรังสิต is coming
ยี่สิบ โอ ซี เหรอใช่ครับ โอ ซี ยี่สิบครับ
ได้
แล้วแต่นะแล้วแล้วแล้วนี่ โอ ซี อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสี่
เธอชอบไอ้เธอชอบ
แล้วแล้วแล้วขอไปดึงนะครับขอดูขอดูสูตรข้างหลังนะครับเด็กรังสิต ไอซีไม่ยุ่งมุ่งแต่ โอ ซี โอ้ยอันนี้อยู่แถวรังสิตนะครับเนี่ย
อยู่ไหนกันวะ
พอดีว่าผมแบบเด็กฝั่งธนไงแบบวัดดาวครับ
พอดีเพื่อนเพื่อนฉันโสดมากค่ะโสดมาก หล่อด้วยค่ะโสดมากหล่อด้วยจิตใจดีค่ะตั้งใจทำงาน เป็นคนดีของสังคมค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าก็ไปกวาดลานวัดครับงานดี แล้วก็ชอบแบบไปแบบบริจาคของให้บ้านเด็กยากไร้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะแต่มันก็เป็นแบบสารวัตรอะไรอย่างเงี้ยแบบไปจราจรนะคะ
ช่วยช่วยหมดครับแบบเป็นคนดีของสังคมเนาะ
อ๋อไม่ค่อยดี
อ่าแล้วว่าแล้วคุณชอบผู้ชายแบดหรือเปล่าครับ
มีซ้อมหรือจีบสาว
ซ้อมดิซ้อมซ้อมอยู่เนี่ย
เขาไม่ตอบอ่ะเธอเธอเขาไม่ตอบเธออ่ะ
อะไรนะครับ ระหว่างแบบ bad boy กับ good boy ที่ชอบแบบไหนครับ
ไอ้จ้า
ชอบ bad ค่ะ
เธอเปิดเสียงโทรศัพท์นะ
งั้นผมเตะหมาด่าผู้หญิงยับเลยครับจริง แบบแบบอะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่จริงนะนายเด็กผมคือเตะหมา
ไอเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
บังกะโลบังกะโล
มากะโลเหรอไป
เออพี่โอ้คนดีจริงดี เออไอ้ bad bad พอไหมครับถ้าแบบนี้
เอา bad ก็ bad อยู่ครับ
แต่แบบนี้คือตบตีพ่อแม่นะครับอย่าอย่า อย่าอย่า
เธอโคตรเหลือนนะ
ชอบแบบว่าทำร้ายจิตใจอะค่ะ
ถ้าแบบหักอกดังเปาะนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์เจาะต่อเลย
ก็มายั่วผมอะไรกันเนี่ยงงนะ ให้ได้เดินบ้าง
ติดอะไรอะสักสติกเกอร์อะไรอะหัดพี่ขอดูหน่อยนี่
เนี่ยคนนี้แบบ
ไม่ซัมเมอร์คนนี้เอาจังวะ
อยู่ใกล้ๆรัง
อืม
มันสติกเกอร์เหรอ
เชี่ย
หัด
สวัสดีครับ
ครับหนู
ทำไมเสื้อข้างหน้าเป็นแบบนั้นอะ
เอ้ยมากันหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่งชุดให้มันดีๆดีแบด
แล้วชอบผู้ชายชอบผู้ชาย
ทับ skin กดทีแล้วก็ทับ
ชอบผู้ชายตลกไหม
แล้วก็ slash skin
อันนี้อยู่ไหนกอเลียสเหรอ
ก็เลียดก็เลียด
งั้นหยิกได้ไหมครับ
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย เออทำดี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 
เธอ หัดหัดมันเป็นสติกเกอร์เหรอที่เสื้อหัดอ่ะ
ไม่ไม่
ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวตัดเล็บครับ
ที่เป็นลายสีสีอ่ะ
ข้างหน้าที่เป็นลายสีสี
เนี่ย
ฮะสติกสักดิสักเอา
ว่าไงคะสวัสดีค่ะว่าไงเรียกเรียกใครเอ่ย
เรียกพี่สาว
อ๋อค่ะทำไมหรอ
เสื้อเราเสื้อเบอร์อะไรพี่
อ่าครับ
สองสองแปดเบอร์สอง
อุ้ยเขาอยากจะเป็นน้องสาวหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะครับคุณผู้หญิงครับชื่ออะไร
เสื้อนอกสองสองแปด
เออชื่อลินดาครับ
อ๋อลินดาเหรอครับ
นามสกุลอะไรคะลินดาคุณลินดานามสกุลอะไรคะ
ไม่มีนามสกุล
ว้าย
นามสกุลเดียวกันด้วยกันด้วยกันไหมครับ
เออ
พอดีสองคนนี้เขาว่างอยู่นะคะเขาต้องการหาคนมาใช้นามสกุลร่วมอยู่
อ๋อ
ค่ะสองคน
แต่ต้องเลือกนะครับว่าแบบคนนี้หรือหรือหรือคนนี้ครับชอบคนไหนมากกว่า
เอาพี่สาวดีกว่า
ฮะ
ครับ
เอา
เอาอะไรอ่ะ อะไรเขามาทำไมเขามาตัดจบฉันนะทำไม
เรื่องไปเลยกูเปลี่ยนคนละ
ทำไมเขา
เสืออยู่ถ้ำเดียวด้วยกันไม่ได้วะ
ทำไมเขามาตัดจบฉันน่ะมา มองที่ฉันน่ะ
เออสวัสดีครับ
ก็แข่งวะ
อ่าขอแบบคุยเล่นด้วยได้ไหมครับแบบพอดีเหงาแบบไม่มีเพื่อนคุยครับ
ส่งบทละครเลยอะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรเหรอครับ
อะไรวะซัมเมอร์มันฆ่าคนเดียว
คณะเหรอครับ
ไม่น่า
ฮันฮันนาเหรอครับ
ซัมเมอร์ขี้โกง
ฮันนะอ๋อฮันนะรอใครเหรอครับ รอเพื่อนเหรอครับ
แปดตัว
ปิดเองซัมเมอร์ปิดเองปิดเองซัมเมอร์สกอร์ต้องอยู่เท่านี้แหละแค่เนี้ย
มันมีที่แนะนำไหมเวลาถ่ายรูปครับเห็นเวลาเขามาถ่ายรูปกันเยอะ
เกินไปละ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายไอ้เชี่ยจะตายแล้ว กลัว
แป๊บนึงนะครับเอ่อคุณมายืนอะไรกันสี่คนนะท่านสิ
ไปก็ได้ครับ
เขามาทับลายอะไรกันอ่ะ
ทับลายเลยวะทับลายไดมอนด์
ปิดไมค์กันแล้วนะ ปิดไมค์กันแล้วนะ
ฮะ ปิดไมค์เลยเหรอ
กูปิดเสียง
ไอ้ก็นั่นไงเขาแบบคุยคุยกับสาวไง
ผมปิดเสียงในหูเหมือนกัน
เออเขาเขาเขาแซวอยู่ว่าเราเนี่ยเงียบกันเลยนะปิดหูเลยนะ
ในทวิตเตอร์ดิ
เออเธอเธอเก็บทรงไหนเธอ
ไอ้แบท
ครับพี่
ไปเดี๋ยวไอ้ไอ้เธอหาหาสาวไอ้แบทในนี้ดิ
จะดีแล้ว
ดี
หาเรื่องแล้วนะ
ดีเชื่อกูดิดี
แบบถึงผมหาตรงผมผมก่อน
แต่งให้มันหล่อๆดิหล่อๆเลยหล่อๆหล่อ
หาบอกหาที่ใช้ในเมืองไม่เจอ
พี่เต้าหลามเต้าหลาม
ๆ
เสียงเบาอะค่ะพูดใหม่ได้ไหม
ได้ได้ได้ยินไหมครับ พอดีว่าผมแบบ อยากจะแบบเปิดประสบการณ์ให้น้องชายผมครับพอดีว่าน้องชายผมเนี่ยเขาแบบ
เปิดประสบการณ์
ปกติอยู่ในห้องสมุดอะไรเงี้ยครับเลยอยากจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยอยากจะทราบว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบคิดว่าค่าบริการอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ครับ
ไอ้ยอยนี่หนักเอาการนะ
อะไรอย่างงี้
วันนี้หนักละ
ถอดถอดรองเท้าในอยสิอาเธอร์
เฮียพี่ลำเลย
กดเลยนะ เอ็มมะใช่ปะ
พี่หัดพี่หัดอธิบายดิ
คือเขาเป็นใบ้ยังแบบ
จะแบบอาจจะแบบจะให้ไปสอนน้องย้วยหน่อยอ่ะ
ตอนนี้อยากหาสองตัวที่จี๊ดอะเขาไปไหนหรอวะไอเธอร์อยู่ไหนวะ
ผม
ใครอ่ะ
พี่ลำ
ไหนอ่ะ
ผม
เออไอ้เธอกับ
ผมว่าทำไมเสียงเสียงแบบเช่ทำไมไม่พูด
เฮ้ยแขนขาดเหรอ
เข้าบ้านได้ด้วยเหรอมันเข้าบ้าน
ใช่เหรอพี่ผมเห็นปกตินะ
พี่เห็นข้างหลังแขนขาด
อ๋อเหรอเห็นขาดเหรอขาดเยอะไหมอ่ะ
ขาดปะเขาเหมือน
ฮัลโหล
ได้ยินพี่ปะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินนะได้ยินละ
พี่ว่าพี่แขนขาดปะดูดูดู
ไหนไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นไม่ขาดเอ้ยขาดนิดนึงขาดตรงหัวไหล่อะเวลายื่นแขนแต่ไม่เป็นไรมั้งไม่น่ามีใครเห็น
อันนี้กอเลียสค่ะ อันนี้กอเลียสอยู่ที่กอวันนี้อยู่กอเลียสครับ อยู่กอเลียสนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับ มาส่องอาเธอร์ค่ะ อาเธอร์มันใจนี่แล้วเหมือนแบบ
อยู่ไหนอะ
ดูนั่นๆข้างหน้าน่ะนี่นี่เยอะอยู่นี่
ดีแลนรอหน่อยดีแลนรอหน่อย กลัวว่ะ
นี่ครับน้องน้องน้องชายผมมาแล้วครับนี่ครับชื่อเนี่ยชื่อแบดครับชื่อแบดแบดบอยแบดบอยแบดมานี่แบด
ครับพี่
นี่เนี่ยเนี่ยลองคุยกับเขาหน่อย
อ๋อแฟนพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่านี่เนี่ยหา feel แฟนเนี่ยเนี่ย
เมฆอยู่ไหนอะเมฆ
อะไรนะ
อยู่ไหนอะ
อยู่กับดีแลนกำลังกำลังไปตามสืบอยู่
เฮ้ยบ้านเพื่อนไปทางไหน
ไม่ได้ยินเลยครับย้ายที่ได้ครับ
ไม่ได้ยิน
ย้ายที่ได้ครับไปที่ไหนได้ครับ
ไม่รู้เลย
ไปที่ไหนไหมครับ
ไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกัน
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านในตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนเต็มเลย
มันใส่เสื้อ
ตอนนี้มาเที่ยวมาลดีฟอยู่อ่ะ
นู่นแลนแลนอยู่นู่น
บ้านเพื่อนหันหลังมาหันหลังมา
ไปไหนก็ได้ เอาแบบที่ไหนดีครับ
นี่เลยพี่
โอ้โหพวกมึงนะ
ริมริมทะเลสาบริมทะเลสาบ
งานการไม่ไม่ไม่ทำนะพวกมึงนะ
ไปแบบริมทะเลสาบ
ไปไปได้แล้วโทษทีครับโทษทีนะครับคุณผู้หญิงโทษทีนะครับ
ตรงไหนกันน่ะ
เดี๋ยวเพื่อนผมไปนะฮะวาร์ปหนีเลยวะ
อยู่โซนนัวปะ
ไอชุดชุดเลขอะไรนะชุด
ผมไปไหนวะพี่
ไปไหนอ่ะ
อยู่โซนนัว
นั่นไปไหนนะ
วะ
อ๋อ นี่ไงใส่สูทกันหมด
ไปไหนนะ
ชุดชุดเลขอะไรอ่ะ
ผู้ชายสองสองเท่าไหร่อ่ะไม่รู้อ่ะสองสองสอง
เฮ้ย ใครอุ้มซัมเมอร์ไปอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาอะไรอ่ะ
ผมรู้เลยใครอุ้ม
ใครอุ้มอ่ะ
ใครอ่ะ
วางหน่อยครับ วางหน่อยครับ
ใครอ่ะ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 
ครับขออนุญาตเนาะ
วาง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 เพื่อนด้วยค่ะวางเพื่อนฉันด้วยค่ะ
มันกด เอฟ เก้า ลงได้นะมันกด เอฟ เก้า ลงได้นะ
วางหน่อยครับ วางหน่อยครับ
ใครอ่ะ
เพราะผมต้องไปแล้วครับเพราะผมต้องไป
ไปแล้วเฮียกูปวดหัวว่ะ
เฮ้ยผู้ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
ฮะเพราะผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
เพราะว่าเรา
อะไรวะ
ไม่ไม่
น้องไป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 
อีกการ
ฮะ
ฮัลโหลครับพี่สาวครับ
วางได้ไหมครับวางได้ไหม
จริง
ไอ้เหี้ย
พี่สาวไฟดับอ่ะ
มาชอบมาชอบมาชอบ
เอ้าซ้ำใครอ่ะ
เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้
เดี๋ยววางให้ค่ะ
ใครอะ
อะไรเดี๋ยว
คนที่ผมโดน
ไอ้ลำ
พี่พี่ลำ
ไอ้
เอ้า
ไปแล้ว
ดูดิ เดี๋ยววางให้ค่ะ เดี๋ยววางให้ค่ะ คน
เป็นคนเวียดนามเหรอเนี่ยไม่ไม่ไม่แล้วพูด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 เวียดนามไปปะ
ไม่ใช่มันก็
เฮ้ยซ้อมซ้อมไหนกันอ่ะนี่มารอแล้ว
อันนี้ใครอีกเนี่ย อันนี้ใครอีกเนี่ย
คุณมาไง
คนลูกครึ่ง
อ๋อ
ถอดรองเท้าหน่อยได้ป่ะถอดรองเท้าหน่อย
เอ็มทำทำมือเอ็มอ่ะพี่
เอ็ม
อ่าเออ
อ๋อคุณ
บอกว่าแบบกดน้ำมันได้ไหมครับไม่อยาก
เฮ้ยไม่ไปซ้อมกันหน่อยเนี่ย
เนี่ยกันอยู่ไหนเนี่ยผมว่าหาที่อยู่เนี่ย
เขายืนเขาแถว
นี่ไงก็คุยนี่ไง
ฉลามงำง
ผมพอดี
เออถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าหน่อย
ไม่ไม่ใช่ค่ายทหารไหมหรือที่ไหนดิ
มันจะสองทุ่มแล้ว จะสองทุ่มแล้วเพื่อน
เออ
เขาซ้อมกันตั้งนานเมื่อกี้
เนี่ยเดี๋ยวเป็นโซนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้ไปซ้อมเนี่ย
ทันแล้ว
โซนนัวเนียมาแล้วไง
แต่ผู้หญิงเป็นแบบ
โนเนียชะ
เพลงอ่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.